สวัสดีค่ะ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะคะ อยู่กับรถ รีโว่แคบ ทำครบชุดอีกแล้ว ทั้งคู่หน้า ทั้งเบาะแคบ แล้วก็ตัวปูพื้นที่เป็นรุ่น เจ็ด ดี นะคะ ที่มีเสริมใยด้านบนแบบนี้ แล้วก็มีเสริมตัวข้างประตูนี้ด้วย เปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังนะคะ ปูพื้น เจ็ด ดี คู่หน้าแบบสวมค่ะ คลุมเบาะเดิม แบบไม่ลอกไม่เสียของเดิม แต่เป็นงานเข้ารูปกระชับแล้วก็ตรงรุ่นเลย หนังที่ร้านนะคะ ค่อนข้างจะแตกต่างจากตลาดทั่วไปแน่นอน เพราะเป็นหนังคุณภาพหนา หนึ่ง มิลเต็ม นุ่มแล้วก็ไม่กระด้างนะคะ จะมีความใกล้เคียงกับหนังแท้นะคะ แต่เป็นหนังเทียม โดยที่ช่วยลูกค้าประหยัดงบแต่ใช้ได้นานค่ะ นี่เป็นลาย วี พี นะคะ ที่เป็นลายตะข่ายปักตรงนี้เป็นดำด้ายครีมทั้งคันค่ะ นี่เป็นด้ายตะเข็บคู่ทั้งหมด ด้ายไนลอนทั้งหมด หนังคุณภาพทั้งหมดนะคะ การันตีคุณภาพเลยว่ามาที่นี่จะได้แบบนี้ทุกคันนะคะ ส่วนสีส่วนลายสามารถเลือกได้ แล้วก็มาต่อกันที่เบาะแคบหลังนะคะ ที่เป็นรุ่นฟองน้ำฉีดขึ้นรูป ทั้งตัวพิงแล้วก็ตัวนั่ง สังเกตนะคะ สรีระในการนั่งจะมีลักษณะพิงเอียง แล้วก็ตัวนั่งแหงนขึ้นรับน่องนะคะ แล้วก็ฟองน้ำเนี่ยจะแน่นมาก รับน้ำหนักได้เยอะ เดี๋ยวจะขึ้นนั่งให้ดูเลยค่ะ อันนี้นะคะ พี่คนข้างหลังสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ข้างหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่านะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนตัวสูงก็จะนั่งหน้า อันนี้ก็คือปรับเบาะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้อีกนะคะ อย่างพี่นั่งหลังเนี่ยก็คือนี่เลยสรีระในการนั่งตัวนั่งที่แหงนขึ้นมาก็จะรับกับน่องพอดี อย่างถ้าเป็นไซส์ผู้หญิงนั่งหรือว่าเด็กๆนั่งก็จะยิ่งสบายนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวขยายให้ดูนะคะ ไซส์นั่งประมาณนี้เลย ชอบสีไหนนะคะ เลือกสีได้ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดงสีอะไรก็ตามเลือกสีได้หมดเลย เพราะว่าเราเย็บหนังให้ตามที่ลูกค้าสั่งนะคะ ส่วนเบาะแคบหลังสามารถเปิดหยิบเอาเครื่องมือได้ด้วยนะคะ นี่เปิดแบบนี้ค่ะ ยกขึ้นมาง่ายๆเลย เปิดแล้วก็ปิดกลับตรงๆได้ แค่นี้เองนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดคาร์ เก้าสิบเก้า นะคะ หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ก็ได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ